รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to seas for everyone. In the place where dreams have begun, reach for the sun and rise to the
Make it happen for the better world ร่วมกันทำวันนี้เพื่อสังคมที่ดีในวันข้างหน้า โดยบริษัท AA 1991 จำกัดมหาชน
signs. No one
ปตท. แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
way. Here
สายการบินไทยแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้
the seas
Thailand Friendly Design Expo 2025 มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพ รองรับสังคมผู้สูงวัย ส่งเสริมสิทธิมนุษย์ล้อ และผู้พิการ รวมพลังขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ครั้งที่ 9 จัดใหญ่อลังการที่สุดในภูมิภาคอาเซียน 11-14 ธันวาคมนี้ที่ไบเทคบางนา
ท่องเที่ยวทั่วไทยดินแดนเสรีเมืองไทยเรามี
กฤษณะทัวร์ยกล้อ ทัวร์อารยสถาปัตย์ทั่วไทย สุขใจไปกับการเดินทางท่องเที่ยว และชื่นชมสถานที่แหล่งท่องเที่ยว โรงแรมที่พัก ร้านอาหาร ร้านกาแฟ จุดแวะพักถ่ายรูปชมวิว และสถานีบริการน้ำมันที่สวยงามสะดวกและปลอดภัย ด้วยหลักคิดการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวล หรือ Friendly Design ยกระดับประเทศไทย สู่การเป็นเมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ชั้นนำในระดับมาตรฐานสากลที่พร้อมรองรับสังคมผู้สูงวัยในภาคปฏิบัติ ร่วมกันส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล หรือ Thailand Tourism for All ที่จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ไม่ทิ้งใครไว้ข้างล่าง และไม่ทิ้งใครไว้ในรถอีกต่อไปครับ
รามวัฒนธรรมของไทย
อีกหนึ่งจังหวัดต้นแบบในการขับเคลื่อนและพัฒนาอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคม ส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลมาอย่างต่อเนื่อง นั่นก็คือจังหวัดน่านที่ได้รับความร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆ ในการปรับปรุงและพัฒนาสถานที่และแหล่งท่องเที่ยว ตลอดจนวัดวาอารามต่างๆ ให้สามารถรองรับนักท่องเที่ยวกลุ่มวัยเก๋าและมนุษย์ล้อ หรือผู้ที่ใช้เก้าอี้รถเข็นได้ โดยสะดวกปลอดภัยทันสมัยเป็นธรรมทั่วถึงเท่าเทียม และทัดเทียมกับนานาอารยประเทศทั่วโลกครับ ในย่านเมืองเก่าน่าน นอกจากจะมีการปรับปรุงและพัฒนาพื้นที่ให้เป็นอารยสถาปัตย์ที่พร้อมรองรับการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลแล้ว ย่านเมืองเก่าจังหวัดน่าน บริเวณถนนผากอง ด้านข้างวัดภูมินทร์หรือวัดปู่ม่านย่าม่านกระซิบรักก็ยังเป็นที่ตั้งของถนนคนเดิน กาดข่วงเมืองน่าน ที่เปิดให้บริการในช่วงเย็นย่ำค่ำเฉพาะวันศุกร์เสาร์และวันอาทิตย์เท่านั้น โดยเทศบาลเมืองน่าน ถือว่าที่นี่เป็นห้องรับแขกของจังหวัดน่านกันเลยนะครับ เพราะมีทั้งอาหารการกิน เสื้อผ้าพื้นเมือง เครื่องแต่งกาย งานฝีมือของฝากของที่ระลึก และโดยเฉพาะรอยยิ้มพิมพ์ใจของพี่น้องชาวจังหวัดน่านนี่แหละครับ
โอ้นี่เราอยู่ที่ไหนครับหมอบอยครับ
โอ้อันนี้เรียกว่าลานข่วงเมืองน่านเลยนะครับเป็นจุดหัวแหวนเลยของการท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าจากจุดนี้เนี่ยจะสามารถเห็นวัดภูมินทร์อีกด้านหนึ่งก็เห็นพระธาตุช้างค้ำนะครับแล้วเราก็จะเห็นบรรยากาศของข่วงเมืองที่คนเนี่ยมาจับจ่ายใช้สอยซื้อข้าวของอาหารมานั่งทานกันในบรรยากาศยามเย็นซึ่งลมเย็นๆเลยนะครับนี่ขนาดหน้าร้อนนะแล้วเราก็จะเห็นว่าคนมาเดินซื้อของกันมีทั้งคนเมืองน่านเองนักท่องเที่ยวทุกเย็นเนี่ยแทนที่เขาจะไปกินอาหารที่ร้านอาหารนะครับเขาก็อยากจะได้บรรยากาศตรงจุดนี้แหละครับคือมาเดินดูเอ๊ะคนน่านเขากินอะไรกันนะมีอาหารพื้นเมืองและราคาถูกอร่อยถูกสุขลักษณะเพราะเทศบาลเขาดูแลอย่างดีกระบวนการจัดการขยะนี่ก็มีแยกขยะเรียบร้อยเสร็จแล้วก็มานั่งทานอาหารกัน
อ๋อ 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 โอ้โหนี่ได้บรรยากาศมากเลยนะครับ
ตรงจุดนี้นะครับได้บรรยากาศแล้วมีดนตรีด้วย
โอ้โหนี่เร้าใจ
อันนี้ฟรีหมดฟรีหมดคือหมายว่านั่งเนี่ยไม่ได้คิดค่าอะไรเลยเทศบาลเขาจัดให้
อ๋อ อันนี้เราก็จะเป็นตลาดละถนนคนเดิน
ใช่มีวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับจะมีอาหารไส้อั่วมีของ
โอ้นี่
พื้นเมือง
อยู่สงขลานะนี่ใช่ไหม
สงขลานะมาเที่ยว
สงใต้ก็มาเที่ยวเหนือนี่ก็
คือที่นี่เนี่ยถ้าร้านไหนไม่อร่อยอยู่ไม่ได้นะครับเนื่องจากเทศบาลเขาเปิดให้คนสามารถที่จะมาขายกันได้โดยแทบจะไม่คิดค่าเช่าดูแลกันเองทีนี้พอเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าร้านไหนเนี่ยขายไม่ออกเนี่ยอันนี้ก็จะลำบากก็จะต้องทยอยปิดไปดังนั้นก็จะเหลือแต่ร้านที่ดีๆครับใช่ครับเพราะว่า
อ๋อ โอ้ นี่เรียกว่าต้องอยู่กันได้ด้วยฝีมือนะคุณหมอนะ แล้วก็ส่งเสริมอาชีพชาวบ้านรายได้ชาวบ้านด้วย
ใช่เพราะว่าเขาไม่ได้คิดค่าเช่าอะไรมากไงครับดังนั้นเนี่ยใครอยากมาเปิดก็มีล็อกต่างๆซึ่งเทศบาลเขาก็มุ่งเน้นว่าเงินกระจายไปให้สู่ชาวบ้านเป็นหลักอันนี้ก็จะถือว่าส่งเสริมเศรษฐกิจของชุมชนครับ
อ๋อ
คนมาท่องเที่ยวเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะต้องมาที่นี่
โอ้โหวัยรุ่นวัยเก๋ามาหมด
มาทุกวัยเลยครับมาทุกวัย
<laughs> ทุกวัย แล้วดูฮะอาหารขนมเครื่องดื่มนี่ก็มีแบบพื้นบ้านพื้นเมืองหมอนะ
ใช่ข้าวกันจิ้นนะครับแอปปลาซิลแอปไข่ปลาอ่องออะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นสมองหมูอะไรพวกนี้ก็จะมีหลายแบบที่เป็นอาหารพื้นเมืองข้าวซอยไก่น้ำเงี้ยวเมืองน่านอย่างเงี้ยนะครับบางทีเนี่ยมาจุดเดียวเนี่ยจะได้กินหลากหลายเลยอันนี้เทศบาลเขาจะมาดูแลเรื่องความสะอาดอะไรต่างๆโอ้ถูกมากเลยครับข้าวแตนข้าวแตน
เจ้า ข้าวซอย นี่ 25 บาทนี่ถูกมากนะคุณหมอดูดิ นี่ 25 บาทนะนี่ส่งเสริมอาชีพชาวบ้านนะโอ้โหแล้วชิมหน่อยชิมหน่อยนี่
ลองชิมดูชิมดู
กรอบอร่อย อร่อย
อันนี้ก็มีคั่วโฮะนะครับมีแกงฮังเลหมูยำขนุนลาบหมูคั่วจอผักกาดพวกนี้เป็นอาหารพื้นเมืองทั้งนั้นตรงด้านหลังนี่จะเป็นเสื้อผ้าแล้วครับพอกินอิ่มแล้วปั๊บเนี่ยก็มาเดินด้านหลังนะครับก็จะเห็นว่ามีเปิดให้คนมาขายเสื้อผ้าพื้นเมืองมีความหลากหลายอาจจะมาจากอำเภอปัวอำเภออื่นๆที่รอบนอกเนี่ย
นี่ นี่ไง นี่แหละครับเมืองแห่งมนต์เสน่ห์ที่น่าหลงไหลย่านเมืองเก่าน่านโอ้โหหมอบอยครับดูด้านหลังเราสิครับ
ครับ สวยงาม
โอ้นี่มาเรืองมาลังอลังการมากเลยอันนี้
นี่คือวัดพระธาตุช้างคำ
โอ้โหนี่ฮะแล้วก็อยู่ตรงจุดหัววงแหวน
หัววงแหวนเลยนะครับ
นะการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม
ใช่ครับ
แห่งดินแดนล้านนาไทยอีกแห่งหนึ่งอันนี้ก็เป็นต้นตลาดถนนคนเดินเนี่ยนะ
ครับใช่ครับ
ก็ย้ำนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับที่เทศบาลเมืองน่านเขาจัดถนนคนเดินให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเมืองน่านเนี่ยได้สัมผัสวิถีชีวิตสินค้าอาหารการกินแล้วหมอบอลนะที่เป็นคนน่านเนี่ยครอบครัวอยู่ที่เนี่ยคิดว่าดูจุดเด่นเอกลักษณ์ของเมืองน่านแล้วเนี่ยช่วยส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวสร้างสรรค์ท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและโดยเฉพาะท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลยังไงบ้างครับหมอบอยครับ
ครับสำคัญมากเลยครับเพราะว่าคนน่านเองเนี่ยนะครับเป็นคนที่อัธยาศัยไมตรีดีและก็มีความเอื้ออาทรนะครับดังนั้นการที่ทุกคนทุกฝ่ายเนี่ยจะมารวมพลังกันนะครับในการที่ทำให้เมืองน่านเนี่ยนะครับมีอารยสถาปัตย์หมายความว่าต้อนรับทุกคนครับไม่ว่าทุกคนนั้นจะเป็นผู้สูงอายุเป็นผู้พิการเป็นคนที่อาจจะเข้าถึงพื้นที่ต่างๆยากนะครับผมก็เชื่อว่าคนน่านจะมีน้ำใจไมตรีครับในการที่จะทำให้พื้นที่ต่างๆสามารถเข้าถึงได้ง่ายและให้คนทุกคนนะครับสามารถจะมาชมความงดงามของคนเมืองน่านและอย่างที่บอกนะครับจุดสำคัญที่สุดคือน้ำใจของคนเมืองน่านครับ
อนาคตลูกหลานเราสบายทุกคนได้ใช้สะดวกปลอดภัยสวยงาม
รอนานปะ
นิสัยที่ไม่เคยเปลี่ยน เราขอชื่นชมนิสัยที่ตรงต่อเวลามาตลอดชีวิตของคุณ
คราวหน้าไม่มาสายละ
ไม่ต้องอะแอร์เอเชีย
รวมสินค้า เทคโนโลยี นวัตกรรม และบริการเพื่อสุขภาพ Health and Wellness สำหรับคนรักสุขภาพ ผู้สูงวัย ผู้ป่วยพักฟื้น ผู้พิการ และมนุษย์ล้อ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียน Thailand Friendly Design Expo 2025 มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพ และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ครั้งที่ 9 จัดใหญ่ไฟกระพริบ 11-14 ธันวาคมนี้ที่ฮ101 ไบเทคบางนา
Here in Thailand, the land of the From mountains to
Make it happen for the better world ร่วมกันทำวันนี้เพื่อสังคมที่ดีในวันข้างหน้าโดยบริษัท AA 1991 จำกัดมหาชน ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
Full friendly
สายการบินไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
behind.
Thailand Friendly Design Expo 2025 มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพรองรับสังคมผู้สูงวัยส่งเสริมสิทธิมนุษย์ล้อและผู้พิการรวมพลังขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 9 จัดใหญ่อลังการที่สุดในภูมิภาคอาเซียน 11-14 ธันวาคมนี้ที่ไบเทคบางนา
Through a friendly.
ดินแดนที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์เข้มขลังด้วยพลังแห่งธรรมชาติและศิลปะวัฒนธรรมทำให้จังหวัดน่านเป็นหมุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวและนักเดินทางทุกคนต่างก็อยากที่จะได้มาสัมผัสด้วยตัวเองอย่างน้อยก็สักครั้งหนึ่งในชีวิตครับ และจุดนี้ก็เป็นถนนเลข 3 นะครับ อีกจุดถ่ายรูปชมวิวยอดฮิต ที่จังหวัดน่านนะในอำเภอปัวทางไปบ่อเกลือนะครับเห็นไหมอยากไปอยากมาเหมือนเลข3นะครับ และนี่แหละครับก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจและมีความหลากหลายที่จังหวัดน่าน ทั้งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ แหล่งท่องเที่ยวทางศิลปะวัฒนธรรมและวิถีชีวิตชุมชนจังหวัดน่านครับ นี่ก็เป็นบริเวณจุดชมวิวนะครับ บนอุทยานแห่งชาติดอยภูคาจังหวัดน่านเขามีตัวเลขเป็นสัญลักษณ์ว่า 1715 ก็มีความหมายว่าณยอดดอยบริเวณนี้ สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางเนี่ย 1,715 เมตรโอ้โหนี่เกือบ2 กิโลนะครับเนี่ยอยู่สูงมากเลยน้ำไม่ท่วมแน่นอน และที่สำคัญนะครับต้องขอขอบพระคุณนะฮะ อุทยานแห่งชาติดอยภูคาที่ดูแลใส่ใจเรื่องของอารยสถาปัตย์ มีทางลาดมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวกลุ่มวัยเก๋านี่นะฮะกลุ่มรีแฮบกลุ่มสุขภาพ แล้วก็กลุ่มอารยสถาปัตย์ควรจะให้เขาได้มีโอกาสมาสัมผัสวิวทิวทัศน์ที่เป็นธรรมชาตินะนี่ก็จะมีคนมาถ่ายรูปชมวิวกันเป็นระยะระยะ มาจังหวัดน่านในครั้งนี้กฤษนะทัวร์ยกล้อก็ได้มีโอกาสขึ้นมาเที่ยวชมชุมชนชาวบ้านกลางขุนเขาอันไกลโพ้นท่ามกลางความเงียบสงบงามมีลำน้ำไหลพาดผ่านมาชั่วนาตาปีที่นี่คือหมู่บ้านสปันสวรรค์บนยอดดอยอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านครับ
ณจุดนี้เขาเรียกว่าสะพานโอโซนโอโซนในความหมายของคนไทยทั่วไปนี่ก็จะเข้าใจว่าเป็น อากาศดี อากาศบริสุทธิ์สะอาดอย่างนี้เป็นต้นนะครับเขาก็เลยเรียกเนี่ยสะพานนี้เป็นสะพานโอโซนเพื่อจะบ่งบอกว่าหมู่บ้านสปันเนี่ยอยู่ท่ามกลางธรรมชาติหุบเขา พงไพร ก็อากาศดีตลอดปีนี่นะครับก็เป็นมนต์เสน่ห์ที่น่าหลงไหล ของหมู่บ้านสปันนี่ก็เป็นลำน้ำว้านะครับ ที่ไหลลงมาจากขุนเขา อันกว้างใหญ่ไพศาล แล้วก็ไปรวมกับลำน้ำปันนะ ซึ่งก็เป็นที่มาของชื่อหมู่บ้านด้วย ที่นี่ก็เขาก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวิถีชีวิตชุมชนนะคนที่ชอบแบบชิลๆ slow life เนี่ยก็ต้องมาแบบนี้ผมว่าก็มีความสุขดีแต่ว่าอารยสถาปัตย์นี่ยังมาไม่ถึงเท่าไหร่นะเราต้องใช้คนยกหน่อย
หมู่บ้านสปันเป็นชุมชนเล็กๆที่สงบเงียบคล้ายหมู่บ้านในนิทานท่ามกลางขุนเขาสลับซับซ้อนเป็นจุดที่ลำน้ำว้าและลำน้ำสปันไหลมาบรรจบกันจึงเรียกกันว่าศพปันก่อนจะกลายมาเป็นชื่อสปันในปัจจุบันเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติและวิถีชุมชนที่ได้รับความนิยมมากอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดน่านโดยเฉพาะคนที่ชอบธรรมชาติป่าเขาที่สงบงามหลีกเร้นจากความจอแจของผู้คนได้เป็นอย่างดี
Tourism for all ท่องเที่ยวทั่วเมืองไทย วัฒนธรรมหลากหลาย
รอนานปะ
นิสัยที่ไม่เคยเปลี่ยน เราขอชื่นชมนิสัยที่ตรงต่อเวลามาตลอดชีวิตของคุณ
คราวหน้าไม่มาสาย
ไม่ต้องอ่ะแอร์เอเชีย
โลกของพี่น่าอยู่กว่าโลกของผม
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน
โลกจะน่าอยู่ต้องมีความสมดุลปตท.จึงสร้างความมั่นคงทางพลังงานไปพร้อมกับการลดก๊าซเรือนกระจกให้ทุกคนได้ใช้พลังงานที่สะอาดมากขึ้น ช่วยสร้างอาชีพใหม่ๆไปพร้อมกับการลดคาร์บอน เพื่อให้เรามีความสุข ที่ยั่งยืนไปด้วยกัน
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to
Make it happen for the better world ร่วมกันทำวันนี้เพื่อสังคมที่ดีในวันข้างหน้า โดยบริษัท AA 1991 จำกัดมหาชน ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
Full friendly
สายการบินไทยแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้
behind.
Thailand Friendly Design Expo 2025 มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพ รองรับสังคมผู้สูงวัย ส่งเสริมสิทธิมนุษย์ล้อ และผู้พิการ รวมพลังขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ครั้งที่ 9 จัดใหญ่อลังการที่สุดในภูมิภาคอาเซียน 11-14 ธันวาคมนี้ที่ไบเทคบางนา บทบาทผู้นำท้องถิ่นในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตให้แก่คนพิการอย่างไรกันบ้าง วันนี้มาชมกันนะครับ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ภายใต้การนำของคุณวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่คนพิการและคนทั้งมวลด้วยการส่งเสริมการเข้าถึงสิทธิและการจัดทำอารยสถาปัตย์หรือ Friendly Design ที่เหมาะสมแก่การดำรงชีวิตอิสระและสามารถพึ่งพาตนเองได้ให้แก่คนพิการทุกประเภทเร่งส่งเสริมการจ้างงานคนพิการทั้งภาครัฐและเอกชนตลอดจนพัฒนานวัตกรรมกายอุปกรณ์และเครื่องช่วยความพิการรวมถึงการสร้างเจตคติเชิงบวกต่อสังคมและคนรอบข้างภายใต้พม.หนึ่งเดียวขับเคลื่อนนโยบายคนไทยมีความมั่นคงในชีวิตและมีสวัสดิการที่เหมาะสมครับ
ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ สิ่งที่เราทำในเรื่องของการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตเนี่ยส่วนแรกเลยเนี่ยเราทำกับกลไกในการขับเคลื่อนเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะ โดยเรามีการส่งเสริมให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรคนพิการหรือโรงพยาบาลนะคะได้มีการจดเป็นศูนย์บริการคนพิการทั่วไปนะคะ ซึ่งสามารถที่จะของบดำเนินงานขอโครงการที่เกี่ยวกับการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ซึ่งเรามีทั้งหมด 60 อบทนะคะ เราจัดตั้งไปแล้ว 54 แห่งนะคะ เหลือ 6 แห่งเนี่ยก็จะพยายามให้เสร็จภายในปีงบประมาณ 68 ส่วนที่ 2 ก็คือทำงานร่วมกับเครือข่ายสถานประกอบการนะคะ ภาคเอกชนในการที่ขอความร่วมมือให้เขาดำเนินการตามกฎหมายเรื่องของการจ้างงานคนพิการนะคะ สถานประกอบการที่มีลูกจ้างตั้งแต่ 100 คนเนี่ยเราก็ขอให้เขาได้จ้างคนพิการ ในเรื่องของตัวคนพิการเลยเนี่ยเราก็มีบริการเงินกู้คนพิการนะคะ ให้กู้ยืมโดยไม่เสียดอกเบี้ย เรื่องของที่อยู่อาศัยของคนพิการนะคะ เราก็มีงบในการซ่อมที่อยู่อาศัยให้คนพิการหลังละไม่เกิน 40,000 นะคะ ก็ผ่านทางอบต.ซึ่งปีนี้เราก็ได้ถึง 60 หลังนะคะ
ในเวลาที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกทุกท่านนะครับว่าผู้ยากไร้และคนพิการเนี่ยมีจำนวนเยอะพอสมควรแต่ละความดีใจคือมีทั้งหน่วยงานแล้วก็ภาคเอกชนพี่น้องประชาชนเนี่ยเห็นความสำคัญต้องการให้คนพิการที่เป็นผู้ด้อยโอกาสเนี่ยได้ใช้ชีวิตอย่างปกติสุขที่เราทำอยู่นะครับเบี้ยยังชีพเรื่องการให้ทุนการศึกษากับผู้ด้อยโอกาสเราก็ทำอยู่เรื่องของเงินช่วยเหลือสงเคราะห์ผู้ยากไร้นี่ทำอยู่กายอุปกรณ์นี่ก็ทำอยู่รวมกับรพสต.ช่วยกันเรื่องซ่อมบ้านให้กับคนพิการก็ทำอยู่เราให้ความสำคัญนะครับด้วยทางพัฒนาชุมชนของเราเนี่ยเมื่อลงตรวจเจอผู้ที่อยู่ในสภาพที่ยากไร้เนี่ยเราเข้าใจถึงความยากลำบากก็ประสานกับพม.หน่วยงานอื่นๆทั้งองค์กรชุมชนก็ประสานเข้ามาเพื่อจะของงบประมาณมาช่วยเหลือในการซ่อมบ้านให้เขาได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ก็ได้รับงบประมาณจากพม.ซึ่งก็เป็นกองทุนเกี่ยวข้องกับเรื่องของคุณภาพชีวิตของคนพิการ แล้วหลังจากนั้นทุกภาคส่วนก็ช่วยกันคนละหมื่นสองหมื่นคนละ 5,000 คนละ100 200สำหรับบ้านหลังนี้ผมต้องให้เครดิตกับทางผู้ใหญ่บ้านท่านทุ่มเทมากกับทางสบต.แล้วก็กับอบต.กับกระทรวงพม.แล้วก็มัสยิด ซึ่งมันเป็นการบูรณาการที่มันเป็นภาพที่งดงามของสังคม คุณภาพชีวิตความมั่นคงของครอบครัวนี้ตอนนี้อยู่ในระดับหนึ่งแล้ว แต่ตอนนี้หลังจากนี้คือทำไงให้เขามีรายได้ทำไงที่เขาจะพึ่งพาตัวเองได้มากกว่าที่เป็นอยู่ ตัวนี้เป็นโจทย์ที่พวกเราในสังคมที่มีส่วนรับผิดชอบต่อสังคมก็กำลังระดมสมองในการที่จะช่วยกัน เพื่อคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน
การทำงานบริการสังคมเป็นบทบาทภารกิจหนึ่งของกรมคุมประพฤติทำงานบูรณาการกับพื้นที่ชุมชนสำหรับภารกิจในการทำงานบริการสังคมครั้งนี้เราก็ใช้สมาชิกผู้ถูกคุมความประพฤติที่จะต้องทำงานบริการสังคม ซึ่งถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้สมาชิกได้สร้างคุณค่าให้กับตัวเอง และก็คืนในสิ่งดีๆให้กับสังคม
ผมประหยัดอยู่สุขครับ เป็นเจ้าของบ้านครับ รู้สึกยินดีและขอบคุณทุกหน่วยงานครับอบต.แล้วก็ผู้ใหญ่ครับ แล้วก็หน่วยงานความประพฤติครับ แล้วก็อบต.ครับ
และนี่ก็เป็นอีกบทบาทที่สำคัญของผู้นำท้องถิ่นในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
รอนานปะ
นิสัยที่ไม่เคยเปลี่ยน เราขอชื่นชมนิสัยที่ตรงต่อเวลามาตลอดชีวิตของคุณ
เขาหน้าไม่มาสาย
ไม่ต้องอะแอร์เอเชีย
รวมสินค้า เทคโนโลยี นวัตกรรม และบริการเพื่อสุขภาพ Health and Wellness สำหรับคนรักสุขภาพ ผู้สูงวัย ผู้ป่วยพักฟื้น ผู้พิการ และมนุษย์ล้อ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียน Thailand Friendly Design Expo 2025 มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพ และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ครั้งที่ 9 จัดใหญ่ไฟกระพริบ 11-14 ธันวาคมนี้ที่ฮ101 ไบเทคบางนา
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to sea.
Make it happen for the better world ร่วมกันทำวันนี้เพื่อสังคมที่ดีในวันข้างหน้า โดยบริษัท AA 1991 จำกัดมหาชน ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
Full friendly
สายการบินไทยแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้
behind.
Thailand Friendly Design Expo 2025 มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพ รองรับสังคมผู้สูงวัย ส่งเสริมสิทธิมนุษย์ล้อ และผู้พิการ รวมพลังขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ครั้งที่ 9 จัดใหญ่อลังการที่สุดในภูมิภาคอาเซียน 11-14 ธันวาคมนี้ที่ไบเทคบางนา
Through a friendly.
สวนหลวงราชินี 19 ไร่ แหล่งท่องเที่ยวและพื้นที่สาธารณะในการกำกับดูแลของเทศบาลนครหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จะมีการออกแบบและจัดทำอารยสถาปัตย์เพื่อรองรับการใช้งานของคนพิการและคนทั้งมวลให้เข้าถึงได้สะดวกปลอดภัยขนาดไหน วันนี้มาชมกันครับ สวนหลวงราชินี 19 ไร่ เป็นสวนสาธารณะติดทะเลแห่งเดียวในหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จัดสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2547 โดยเทศบาลนครหัวหิน สำหรับใช้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ส่งเสริมสุขภาพและการออกกำลังกายของประชาชน รวมถึงการจัดกิจกรรมสำคัญต่างๆ ของเมืองหัวหิน โดยสวนหลวงราชินี 19 ไร่แห่งนี้ ยังได้มีการพัฒนาให้เป็นสถานที่อารยสถาปัตย์ด้วยการจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่พร้อมรองรับการใช้บริการของประชาชนได้ทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายครับ
เป็นต้นแบบในเรื่องของเมืองอารยสถาปัตย์ที่ให้คนทุกช่วงวัยสามารถเข้าถึงได้ เราพยายามส่งเสริมเมืองเนี่ยให้เป็นต้นแบบอารยสถาปัตย์ทุกๆด้าน ตั้งแต่เรื่องแหล่งท่องเที่ยวสวนสาธารณะหรือสถานที่พักผ่อนเช่น ห้างสรรพสินค้า สถานที่ทำงานส่วนราชการเนี่ยก็เราพยายามปรับปรุงแล้วก็ส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนเนี่ยร่วมมือในการรองรับกับคนทุกช่วงวัยที่ ด้อยในเรื่องของสภาพร่างกาย สามารถเข้าถึงได้ทุกที่นะครับเช่นเดียวกันที่สวนแห่งนี้คือสวนสาธารณะ19 ไร่ของเทศบาลนครหัวหิน ก็เป็นอีกสวนหนึ่งที่เป็นปอดของเมืองหัวหิน ในช่วงเวลาเย็นๆหรือช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมีประชาชนมาพักผ่อนเป็นจำนวนมาก รวมถึงมีตลาดในช่วงวันศุกร์เสาร์นะครับก็ตรงนี้เราพยายามรองรับให้กับคนทุกช่วงวัยเนี่ยเข้าถึงใช้พื้นที่นี้อย่างเต็มที่ เช่นคนพิการเราก็จะทำแรมป์สำหรับให้รถเข็นขึ้นมาได้ รวมถึงห้องน้ำที่บริการ เราก็มีแรมป์เพื่อให้คนเข้าถึงได้นะครับ
ก็ในส่วนของการพัฒนาด้านอารยสถาปัตย์นะครับในส่วนของพื้นที่สวนสาธารณะ 19 ไร่นะครับในส่วนนี้ก็ยังต้องมีการปรับปรุงเพิ่มเติมอีกครับอย่างน้อยก็ในส่วนของป้ายประชาสัมพันธ์หรือว่าป้ายในการอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับและก็อีกส่วนหนึ่งในเรื่องของการจอดรถในส่วนนี้ก็จะต้องมีการเพิ่มเติมในส่วนของการตีเส้นทำสัญลักษณ์ในการจอดรถให้กับผู้พิการได้ด้วยแล้วก็ในส่วนของภาพรวมของเทศบาลนครหัวหินนะครับในส่วนนี้ก็ในอนาคตก็ได้มีการวางแผนในการปรับปรุงฟุตบาททางเท้าให้ทั่วเมืองให้ดูมีสีสันสวยงามแล้วก็ให้เกิดความสะดวกปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวและก็ให้ผู้พิการนี้สามารถที่จะใช้ฟุตบาททางเท้าได้สะดวกนะครับในส่วนนี้ก็ในส่วนของเทศบาลนครหัวหินเนี่ยเราก็ได้มีการวางแผนไว้ในการที่จะพัฒนาในอนาคตเพื่อให้ในส่วนของการใช้พื้นที่ก็ให้ได้รับความสะดวกเท่าเทียมกับผู้คนในด้านอารยสถาปัตย์ทั่วถึงกันครับ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สวนสาธารณะราชินี 19 ไร่นะครับ ซึ่งเป็นสวนที่ปรับปรุงใหม่ เป็นการปรับปรุงเพื่อรองรับคนทุกคนครับ ไม่ว่าจะเป็นที่จอดรถแล้วก็มีทางลาดสามารถให้วีลแชร์เข็นไปทั่วสวนได้อย่างสะดวกสบาย และเป็นพื้นที่ริมทะเลด้วยครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากครับที่แบบมีพื้นที่ริมทะเลที่สามารถรองรับคนทุกๆคนได้ และขอเชิญชวนคนทั้งครอบครัวมาเที่ยวหัวหินกันครับ เพื่อที่ทุกคนจะสนุกด้วยกัน
โอ้โฮดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเขาจัดเตรียมไว้สะดวกสบาย มีทางลาด มีสวนเด็กเล่น แล้วก็มีถนนวิถีการเดินที่เรียบง่าย มีสิ่งดีงาม ห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้ได้ ก็เชิญชวนทุกคนนะคะมาเที่ยวกันค่ะ เราจะได้มีความสุขด้วย
ก็สำหรับเทศบาลนครหัวหินเราครับนโยบายก็คืออยากให้เมืองเนี่ยเป็นเมืองเรื่องอารยสถาปัตย์สามารถรองรับคนทุกช่วงวัยหรือคนด้อยโอกาสในเรื่องสภาพร่างกายเนี่ยได้ทั่วถึงกันนะครับวันนี้ก็อยากเชิญชวนทุกท่านทุกภาคส่วนว่าเรามาร่วมมือกันในการปรับปรุงเมืองนะครับที่เป็นพื้นที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวหรือคนมาใช้บริการเนี่ยอยากให้ทำจุดบริการให้คนเหล่านี้เข้าถึงก็อยากเชิญชวนทุกท่านครับ
นี่แหละครับทางเทศบาลนครหัวหินก็กำลังปรับปรุงและพัฒนาอารยสถาปัตย์เพื่อการเข้าถึงได้ของทั้งคนพิการและคนทั้งมวลอย่างต่อเนื่องนะครับที่สวนหลวงราชินี 19 ไร่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to seas for everyone. In the place where dreams have begun, reach for the sun and rise to the sky.